สวัสดีครับ เอ่อ ก็ไม่ได้ห่างหายไปนาน เดี๋ยวมาสอนต่อ วันนี้ก็พูดจะพูดถึงตัว Directivity ซึ่งจริงๆ มันจะไปสัมพันธ์กับเรื่อง gain นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนิยามอะไรมันต่างๆมัน ไม่แน่ใจว่าจะจบภายใน สิบห้า นาทีนี้หรือเปล่าตัว Directivity นะครับ ตัว Directivity เนี่ยจะเป็น พารามิเตอร์ที่เกี่ยวกับการแผ่พลังงานหรือว่า radiation pattern นะครับ รูปแบบการแผ่พลังงานต่างๆนะครับ ทีนี้ ตัว Directivity เนี่ยมันจะหลักๆเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับตัว gain จริงๆถ้าตัว gain เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่พารามิเตอร์ที่เราสามารถใช้เครื่องมือวัดได้นะตัว Directivity จะเป็นความสัมพันธ์ของ gain อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัว gain เนี่ยซึ่งจริงๆอ่ะ ท้ายที่สุดสิ่งที่เราต้องการคือ gain คือเราต้องการอยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่มันออกไปจากสายอากาศจริงๆอ่ะ มันคือสิ่งที่เราวัดได้นั่นแหละคือ gain เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ Directivity โดยความสัมพันธ์ตรงนั้นมันจะถูก สัมพันธ์กับตัวสัม ประสิทธิภาพของการ อะไรสักอย่างหนึ่งของตัว antenna หรือว่าตัวสัมประสิทธิ์ของการสะท้อนอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ เราจะเรียกว่าตัวประสิทธิภาพของมันนะครับ โดย Directivity กับ gain เนี่ยจะสัมพันธ์กันโดยตัว Directivity คูณกับประสิทธิภาพจะได้ gain ออกมา ถ้าประสิทธิภาพร้อยหนึ่ง gain ก็จะเท่ากับ Directivity นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเรารู้ Directivity สูงสุดได้เท่าไหร่ gain จะไม่เกิน Directivity อยู่แล้วนะ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น เราจะพูดถึงตัว Directivity ก่อน ตัว Directivity หรือว่าบางทีเราเรียกว่าสภาพเจาะจงทิศทางนะ หรือว่า ไอตัวสภาพเจาะจงหรือว่า Directivity เนี่ยมันอาจจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับก็คือส่วนที่ ในทิศทางที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าไม่กำหนดก็จะหมายถึงทิศทางที่มี ขนาดของพลังงานมากที่สุด หรือเราเรียกว่า maximum ของ Directivity นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องการหาในทิศทางที่เราต้องการ หรือว่าบางส่วนเราเรียกว่า partial นะที่เรามาดูนิยามมันกัน นะนิยามตาม ไอ ทริปเปิล อี เนี่ยนะครับ นิยามเขาบอกว่ามันคืออัตราส่วนระหว่าง ความเข้มของทิศความเข้มของการแผ่ พลังงานนะครับ ในทิศทางที่กำหนด คือทิศทางที่เราสนใจ หารด้วยทิศทางความเข้มเฉลี่ยทั้งหมดนะครับ <coughs> ว่ามันมีขนาดเท่าไหร่ นะทีนี้โดยโดยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกคือว่าโดยปกติค่าเฉลี่ยเนี่ยคำว่า average เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นความเข้มที่เฉลี่ย คือโดยปกติก็คือ มันเป็นรูปทรงกลมนะเป็นรูปทรงกลมหรือว่ารูปมุมตันนะเราเรียกว่า solid angle เนี่ยมันปกติมันจะหารด้วยสี่พายคือหารด้วยพื้นที่ของของรูปทรงทรงตันนะปกติเพราะนั้นมันก็คือหารด้วยสี่พายเดี๋ยวเราจะเห็นสมการปรากฏสี่พายเกิดขึ้น นะครับอย่างที่ผมบอกที่สองคือเขาบอกว่าถ้าเราไม่กำหนดทิศทางจะหมายถึงทิศทางที่มีขนาด Directivity สูงสุด นะหรือความเข้มสูงสุดนะนี่ก็เป็นตามนิยามของ ไอ ทริปเปิล อี นะครับ standard นะครับที่ revise ปี สองพันสิบสามนะ นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูจากนิยามเนี่ยนะครับ ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจาก ที่ผ่านมาเรื่องของความเข้มกับความหนาแน่นนะครับอันนี้คือความหนาแน่นถูกไหมครับความหนาแน่นก็จะเท่ากับกำลังงานหารด้วย อะไรครับพื้นที่ผิว ครับสี่ พาย r กำลังสองนะครับขณะที่ความหนาแน่นไอความเข้มเนี่ย U เนี่ยเป็นความเข้ม intensity นี้ density จะเท่ากับ power หารด้วย มุมตันนะ solid angle นะ steradius นะครับ ก็จะเท่ากับตัวนี้นะครับโดยถ้าเป็นทรงกลมเนี่ยนะทรงกลมเนี่ย Directivity เนี่ย เออไม่ใช่ทรงกลม isotropic เนี่ยมันจะมี เราถ้าเราจำได้เนี่ย isotropic เนี่ยมันจะมี การแผ่พลังงานในทุกๆด้านเนี่ยเท่ากันเพราะนั้นกำลังงานเฉลี่ยหารด้วยกำลังงานในทิศทางไหนก็ได้เราเลือกมาสักทิศทางหนึ่งของ isotropic มันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับเพราะนั้นบางครั้งเนี่ยเราจะจะพบว่าเวลาเราอ้างอิงถึงตัว Directivity หรือว่าอัตราขยายเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่วนใหญ่เราจะ reference กับตัว isotropic นะครับ มันก็จะมีตัวย่ออ่าเดี๋ยวเวลาเวลาพวกอ่า Directivity หรือเกณฑ์เนี่ยมันจะมีจุด reference อยู่นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเขาจะหน่วย ดี บี แล้วเติมด้วย I เนี่ย I ตัวนี้คือ isotropic ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ isotropic ก็คือเทียบกับ ไอ้รูปที่มันเป็นทรงกลม หรือว่าบางที isotropic ก็คือ point source นั่นแหละหรือบางทีเนี่ยในสายอากาศพวกที่วิทยุ วี อาร์ นะวิทยุสมัครเล่นเนี่ยเขาจะบางทีหรือว่า สายอากาศบางตัวเนี่ยเขาจะ ดี บี ดี ดี บี ดี คือเป็น dipole นะ reference กับ dipole นะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองอันนี้แหละเป็นหลักนะเป็นจุด reference นะครับทีนี้กรณีที่ มุมมันอาจจะหรือว่าทิศทาง เนี่ยนะครับของของตัวสายอากาศที่เราสนใจมันอาจจะไม่ได้เป็นทรงกลมอย่างนี้นะครับเราก็ ต้องเลือก integrate ในทิศทางที่เราต้องการนะครับแล้วก็เลือกอะไรครับค่าเฉลี่ยในที่ที่เราต้องการนะครับในที่นี้คือมุมทรงตันตรงนี้คือเราใช้ d omega นี้เท่ากับ sin theta d theta d phi เอา นะ นิยามก็จะกลายเป็นอะไรครับ ความเข้มในทิศทางที่เราต้องการอันนี้คือทิศทางที่เราต้องการ ที่ต้องการ นะครับ อันนี้ u u ศูนย์ก็คือเป็นค่าเฉลี่ย นะค่าเฉลี่ย นะครับทีนี้ u ศูนย์ถ้าเราจำได้เนี่ย u หรือว่าความเข้มมันจะเท่ากับ p หารด้วยสี่ พายใช่ไหมนะครับเราก็เอาตัวนี้นะครับเอามาแทนค่านะครับก็จะ p หารด้วยสี่ พาย สี่ พายก็ตกขึ้นไปข้างบน นะครับหารด้วยสี่ พายเพราะนั้นมันก็จะเท่ากับสี่ พายนะครับถ้าเราเขียนก็คือสี่ พาย u ในทิศทางที่เราต้องการ นะครับหารด้วย กำลังนะครับ ตัวนี้ นะครับทีนี้ถ้าไม่กำหนดทิศทางนะในที่นี้ที่เขาบอกคืออาจจะเป็นทิศทางสูงสุดถูกต้องนะครับก็คืออาจจะเป็น u max ในทิศทางสูงสุด ตรงนี้มันจะไม่มี อ่ามันจะเป็นหน่วยที่เป็นอ่า linear นะครับก็คือออกจะเป็นหน่วยธรรมดาเช่น ทิศทาง Directivity เท่ากับห้า ห้าหมายถึงว่า ความเข้มในทิศทางที่เราต้องการมากกว่าความเข้ม เฉลี่ยเนี่ยทั้งหมดห้าเท่านะครับโดยปกติเวลาเราบอก Directivity หรือ gain เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะบอกในรูปของ ดี บี เพราะนั้นก็เนื่องจาก U มันเป็น power อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรา take ดี บี เข้าไปก็จะเป็นแค่สิบ นะครับก็คือสิบ log ของ power นะครับ U มันเป็นตัว power อยู่แล้วก็จะกลายเป็น สิบ log ของ D dimension เช่นสิบ log ของห้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นหน่วย ดี บี ออกมานะครับ อ่ะ อันนี้ก็ทำให้ดูนะครับกรณีถ้าถ้าเป็นโวลต์ธรรมดาเนี่ยก็จะกลายเป็น อ่ายี่สิบ log เข้าไปนะครับกรณีที่มันไม่ใช่ power โวลต์หรือว่ากระแสหรืออะไรก็ตามหรือ E อย่างเดียวหรือว่า H อย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็นยี่สิบ log นะครับ นี่เรารู้อยู่แล้วแหละนะครับกรณีที่เป็น partial เอ่อ partial คืออะไรอ่ะทีนี้ ผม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 จะให้ดูอ่าก่อนก่อนที่จะไปดู partial นะจริงๆ Directivity เนี่ยนะครับมันจะเป็นมันเป็น ถ้าเราย้อนกลับมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือว่ามันมันปกติมันจะเทียบกับตัว isotropic นะเทียบกับตัว isotropic ก็คือค่าเฉลี่ยมันเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ในทิศทางที่เราต้องการเท่าไหร่สมมุติว่า ตัว Directivity เนี่ยเปรียบเสมือนว่าเรามีอย่างเงี้ยสมมติผมมีมีทรงกลมอยู่มีพลังงานอันนึงอยู่ นะครับทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า Directivity เท่าไหร่วิธีการก็คือเราทำการทำให้ ไอ้ทรงกลมเนี่ยที่มันมีทิศทางออกไปเหมือนกันที่เป็น point source ให้มันชี้ไปทิศทาง นะครับเราเรียกว่า Directivity ก็คือ direct ไปด้านใดด้านหนึ่งสมมติว่าผมบีบบีบ ออกมาบีบออกมา บีบนะ แล้วก็ทำให้มันเป็น ผมบีบบีบออกมานะ จริงๆมันคือมันคือก้อนดินน้ำมันก้อนเดิมนะครับแต่ถ้าผมบีบออกมาเห็นไหมครับมันก็จะแทนที่มันจะเป็นทรงกลมที่เป็นสามมิติด้านหนึ่งมันก็จะถูกแบนแล้วก็ถูกบีบออกมาไอเนี่ยสังเกตว่าถ้าเราถ้าเรามีจุด reference นะเดี๋ยวผมเอาหากระดาษนี่ แป๊บนึงนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าอ่ะอันนี้คือคือคือเอ่อเวลาผมฉายภาพนะก็จะเหมือนกับเอาทรงกลมเนี่ยฉายภาพก็เป็นรูปวงกลม หนึ่งนะครับในระนาบหนึ่งออกมาก็คืออันนี้ก็คือเป็นจุดเปรียบเทียบว่าเป็นทรงกลมรูปนึงทีนี้ถ้าผมบีบผมบีบปุ๊บผมบีบให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้ บีบนะครับ นะผมก็วาดใหม่ผมก็วาด เส้นใหม่ นะผมก็ทำเป็นเส้นปะแล้วกัน ผมก็บีบนะ นะครับก็บีบไว้ตัวเนี้ยนะครับ บีบตัวนี้นะ ให้เป็นรูปแบนๆอย่างนี้ผลเป็นไงครับผลก็จะเป็นรูปลักษณะออกมาเห็นไหมครับ เราจะพบว่า มองเห็นเลย เราเราก็จะพบว่าเห็นไหมครับทิศทางด้านเนี้ยนะครับไอ้ด้านเนี้ยนะ นะครับ ด้านเนี้ยมันจะมีค่ามากกว่า ไอ้ตัววงกลมที่เป็นเส้น curve ไอ้ตรงนี้แหละเราเรียกว่าอัตราส่วนตรงนี้นะครับตัวอัตราส่วนตรงนี้คือ A ขนาดอันนี้คือ B นะอัตราส่วนของ A ต่อ B เนี่ยในทิศทางที่เราต้องการเนี่ยเราเรียกว่า Directivity นะนะครับ Directivity เห็นไหมครับสูงสุด เพราะฉะนั้น power มันไม่ได้มันมันจะเพิ่มขึ้นในทิศทางที่เราต้องการหรือ power max นะครับแต่ว่าถ้า power รวมเนี่ยมันก็จะเท่าเดิม นะครับ คือมันชี้ไปทิศทางไหนนั่นเองแค่นั้นเองนะครับ คือเนื่องจากตัวสายอากาศเนี่ยที่เราพูดถึงนิยามมันเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ passive นะ เพราะนั้นมันจะไม่มี power ที่มันเพิ่มขึ้น เช่นเราใส่ power ไป สิบ วัตต์ แล้วสายอากาศจะออกมาเป็น สิบห้า วัตต์ หรือว่า สิบจุดหนึ่ง วัตต์ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเป็นอุปกรณ์ passive มีแต่จะมี loss นะครับ เพราะฉะนั้น Directivity หรือ gain เนี่ยที่เราพูดถึงสายอากาศเนี่ยมันเป็นแค่ตัวบ่งบอกว่าในทิศทางที่เราต้องการเนี่ยมันมีค่ามากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ไม่ได้ gain ไม่ได้หมายว่าเหมือนเหมือนเครื่องเสียง amp gain อัตราขยายหรือ op amp เนี่ยมีค่า สิบ วัตต์ สิบ วัตต์หมายความว่าไงหมายความว่าหรือว่า สิบ ดี บี หมายความว่า input เข้ามา ศูนย์ ดี บี เพิ่มขึ้น สิบ ดี บี อันเนี้ยเพราะว่ามันอะไรครับดูดพลังงานหรือว่าถูก absorb พลังงานจากที่เราจ่ายเข้าไปเป็น ดี ซี power เข้าไปหรือนะครับเพื่อจะไปขยายสัญญาณที่เล็กๆเนี่ยให้เป็น สิบ ดี บี แต่ antenna มันเป็นแค่ตัวอะไรครับ ถ้าเราจำได้คือ transducer หนึ่งตัวเท่านั้นเอง ที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่อยู่ในสายนำสัญญาณให้เป็นคลื่นออกไปทางอากาศนะครับคำว่า Directivity หรือ gain มันมันจึงหมายถึงทิศทางที่เราสนใจเนี่ยนะครับ โดยปกติหมายถึงทิศทางที่สูงสุดเทียบกับค่าเฉลี่ยของมันเท่านั้นเองนะครับ Directivity หรือ gain ยิ่งสูงนะครับ หมายความว่ามันชี้ทิศทางไปทางนั้นยิ่งสูงนะครับ ถ้าสมมติว่ารูปอย่างตัวนี้ผมบีบให้มันเล็กๆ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 เห็นไหมครับมันก็จะมี gain สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ด้านอื่นมันก็จะน้อยลงโดยทั่วไป เพราะมันเป็น power ก้อนเดิมนะนะครับ ทีนี้อันนี้คือ Directivity โดยทั่วไป ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึง Directivity ที่เป็น partial คือ คือเนื่องจากมันเป็นสามมิติ มันอยู่ที่ว่าเราจะตัดระนาบไหนออกมา สุดท้ายก็รวมกันแล้วก็คือได้ Directivity ทั้งหมดเหมือนเดิมนะ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการทิศทางไหน ไอ้ตัวนี้อย่างสมมติว่าทิศทางนี้มันเป็นระนาบที่มันเป็นอะไรครับ principal plane หรือว่าเป็นระนาบหลัก อย่างเช่น theta กับ phi เนี่ยเป็นระนาบหลักอยู่แล้ว ก็เราสามารถหาค่าตัวนี้หรือว่าหา Directivity แยกกันได้ เวลาเราตัด cut อะไรต่างๆ เวลาวัดสายอากาศเหมือนกันเราเดี๋ยวเราจะเห็นว่าถ้าใครทำใน field สายอากาศจะพบว่าเวลาวัด measurement เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวัดทุกระนาบ เราอาจจะวัดที่ระนาบหลักก็ได้ ก็คือระนาบที่เป็น E plane กับ H plane นะครับ เพื่อหาประสิทธิภาพของตัวสายอากาศแต่ละตัวนั้นไปนะ อย่างอย่างไอตัวเนี้ยนะครับ อย่างผมผมแสดงให้ดูนะ อย่างสมมติตัวนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราตัดระนาบไหน แนวนี้ หรือว่าแนวนี้ แนวตั้งหรือแนวนอนไหมครับ สังเกตว่าอะไรครับ ตัว pattern มันจะไม่เหมือนกัน อ่ะถ้าถ้าเราดูนะ Directivity ด้านมุมสูงเนี่ยคือด้านเนี้ยด้านปลายด้านแนวแกน Z บวก Z โอเค ไม่ว่าจะสีแดงหรือสีน้ำเงินมันเท่ากัน เพราะมันเป็นมันเป็น beam หลักเดียวกัน แต่สมมุติว่าถ้าผมต้องการหา Directivity ด้านนี้ล่ะ ด้านนี้ล่ะ ด้านนี้ด้าน x ด้าน x ตัวนี้ถามว่าเท่ากันไหมไม่เท่า ระนาบนี้ Directivity คือตัวนี้ ส่วนระนาบสีน้ำเงินคือแค่ตัวนี้ เพราะนั้น Directivity ในทิศทางนะครับ เดียวกันเนี่ยแต่คนละระนาบเนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็นระนาบสูงสุดเนี่ยอาจจะเท่ากันได้ แต่ว่าในระนาบอื่นไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับ ถามว่าแล้วตรงนี้ถ้าเทียบกับสมมติว่าตัวนี้มันเป็นทรงกลม ทรงกลมส่วนเป็นทรงกลม ก็คือเป็น isotropic อยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าไงครับ สีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่ข้างในก็คือมันมีค่าน้อยกว่าตัว isotropic เพราะนั้นถ้ามันน้อยกว่าหมายความว่าไงครับ หมายความว่าไอ้สีน้ำเงินเนี่ยตัว blue เนี่ยนะครับมันมีค่าเช่นเท่ากับถ้าเป็น linear ก็ได้เป็นสเกล linear ก็อาจจะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ส่วนในวงกลมเนี่ยอาจจะหมายถึง ห้า เพราะนั้นหารออกมาแล้วคือศูนย์เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ค่ามันเป็นอะไรครับ มันมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง หรือเราถ้าเรา take log เข้าไป Directivity ที่เป็น dB log เข้าไปก็คือ สิบ log ของ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าผมผมตรงนี้นะครับ มันก็จะมีค่าเป็นลบออกมานะอ่านะครับตัวนี้ก็อาจจะประมาณลบ หนึ่งจุดสี่อ่าลบ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับพอคูณสี่เข้าไปเป็นลบ สิบจุดสามเก้า เห็นไหมครับ dB สังเกตว่าไอ้ค่า Directivity มันเป็นลบได้ หลายคนสงสัยว่าอย่างอย่างสมมติว่าถ้า gain เหมือนกันบางคนสงสัยเอ้า gain เป็นลบหมายความว่าไง gain เป็นลบก็หมายความว่าทิศทางที่เราสนใจเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าเทียบกับสายอากาศที่เราอ้างอิง เช่น มีค่าน้อยกว่าเทียบกับสายอากาศ isotropic นะครับ อยู่ที่ลบ สิบจุดสามเก้า dB